สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Poona USA Channel กันอีกเช่นเคยจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋าปูนาจะพาเพื่อนๆมาเว้าถึงมี FC นะถามปูนามาว่า อันพี่ปูนาอยู่บ้านซื่อๆนี่บ่เหงาบ่เพราะว่าหยังเพราะว่าปกตินะเพิ่นเห็นปูนาไปทำงานเนาะตื่นเช้ามาไปทำงานยามแลงกลับบ้านจังซี่เนาะบัด FC เพิ่นก็เลยเป็นห่วง มื้อนี้ก็เลยจะมา Q&A ตามที่ FC ถามมานะ ปูนาก็จะตอบให้นะคะว่าบ่เหงาจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่าปูนามี FC ที่น่ารักนะคะ อันโทรศัพท์มาพูดมาคุยบางคนก็มีเรื่องมาแชร์ให้ปูนามานำเสนอให้เป็นเพื่อน มารับชมรับฟังกัน ปูนาบ่เหงาค่ะ เพราะว่าแต่ละมื้อนี่โอ้ย FC ปูนานี่น่ารักน่ารักน่ารักมากๆนะคะ เพราะว่าหยังตื่นมายามเช้านี่ก็สิมีคนส่งข้อความมาหา มีคนโทรศัพท์มาหาบางเทื่อปูนาก็จะโทรศัพท์ไปหา FC โอ้ยมันเป็นอีหยังที่มีความสุขหลายๆ ปูนาถึงอยากจะขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เพื่อนๆ FC ทั้งที่เฮาบ่เคยเจอกันมาก่อน ทั้งที่เฮาแบบว่าอยู่กันคนละมุมโลก แต่ว่ามาฮู้จักกันมาห่วงใยเป็นห่วงเป็นใยกัน มีความคิดฮอดคิดถึงกัน เป็นอีหยังที่โชคดีมากๆ ปูนาเป็นอีหยังที่โชคดีมากๆ มันเป็นเรื่องดีอีกอย่างที่ปูนาได้ตัดสินใจเปิดช่อง YouTube นี่มันก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ปูนาหลังจากที่ปูนาปลดเกษียณมาปูนาบ่เหงาเลยค่ะ เป็นอีหยังที่แบบว่ามีความสุขมาก เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่บางคน FC บางคนก็แนะนำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แนะนำชีวิต บางครั้งปูนาก็แนะนำชีวิต FC คือต่างคนต่างแลกความคิดเห็นหรือว่า support ซึ่งกันและกัน คือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน มันเป็นอีหยังที่แบบว่าขอบคุณหลายๆเด้อปูนาขอบคุณ FC นะทุกคนนะคะ หลายๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ปูนาแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยกันคิดฮอดคิดถึงกัน มันเป็นอีหยังที่แบบว่าคนเฮาในการที่เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะการที่คนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันอาจจะเฮาอาจจะเคยทำบุญตั้งแต่ร่วมชาติมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเฮาถึงมาเจอกันอีกถึงเฮาสิแบบว่าบ่ได้มาเจอหน้าบ่ได้มาอันเจอกันพูดคุยกันแบบหน้าไอ้ต่อโตโตโตแต่ว่าเฮาก็ยังแบบว่าเฮายังได้พูดคุยกันผ่านโลกโซเชียลผ่านโลกออนไลน์มันเป็นอีหยังที่แบบว่ามันมีความสุขจ้ะความสุขอีหลี ฉะนั้นปูนาอีกอย่างตามที่บอกปูนาก็โชคดีที่ปูนาเปิดช่อง YouTube เพราะว่าหยังมันเฮ็ดให้ มันเฮ็ดให้บ่เหงาค่ะ และอีกอย่างมันเป็นชีวิตที่ว่าปูนาพร้อมแล้วจ้าพร้อมแล้ว คือ การที่ปูนามาใช้ชีวิตแบบนี้ คือปูนาทำงานมาเหนื่อยมาตลอดชีวิตแล้วก็ คือ เฮามันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็เลยเป็น มันเป็น อีกอย่างที่ปูนาบ่ต้องมามีเรื่องกลุ้มบ่ต้องมาปูนาบ่ต้องแบบว่ามาคิดวางแผนชีวิตจะเฮ็ดจั่งใดดี เพราะว่าปูนาน่ะวางแผนมาตลอดชีวิตแล้วว่า ถึงอายุเท่านี้เท่านี้เก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินตอนทำงานก็เก็บเงินเก็บเงินถึงอายุเท่านี้จะปลดเกษียณปูนาคือวางแผนมาเรียบร้อยฉะนั้นปูนาก็เลยบ่มีเรื่องที่จะต้องมาห่วงมากังวลว่ามานั่งอยู่บ้านซื่อๆเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีรายได้ อันนี้ปูนาจะบ่คิดเพราะว่าปูนาวางแผนปูนาเก็บเงินเก็บทองมาเรียบร้อยวางแผนอนาคตมาเข้า ตามที่เฮาเป้าหมายที่เฮาวางไว้แล้วมันก็เลยบ่มีปัญหาเลยจ้ะแต่ปูนาถึงอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ FC นะคะที่ อันถามปูนามาว่า อันเพิ่นเป็นห่วงเนาะเพิ่นย้านปูนาเหงา ปูนาบ่เหงาจ้ะปูนาเป็นแบบว่าสามีเพิ่นก็ดูแลดีแล้วก็ มันทุกอย่างมันเฮาเตรียมพร้อมแล้วจ้ะแบบว่าอันแล้วก็ตามที่บอกปูนาโชคดีโชคดีที่ปูนาได้เปิดช่องไว้เปิดช่อง YouTube เนี่ยช่อง YouTube เนี่ย YouTube เนี่ยที่ปูนาได้เปิดช่องแล้วปูนาได้มีโอกาสได้พูดคุยกับ FC หลายๆท่านที่เขามา เป็นกำลังใจที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็มา ถามข่าวถามคราวปูนาเป็นประจำบ่ขาด มันเป็นอีหยังที่ว่ามันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เฮาบ่ต้องไป เป็นโรคซึมเศร้า ห่างไกลจากโรคซึมเศร้าเลยจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่าตามที่บอกที่ปูนาจะมาบอกให้ฟังมื้อนี้นะคะปูนาอยากจะแนะนำเลยค่ะ สำหรับ สาวๆที่กำลังจะเดินทางมาเมืองนอกนะคะ มัน ต้องมีการวางแผนนะจ๊ะเพราะว่า เฮาเดินทางมาจากเมืองไทยนี่เฮาต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เฮาต้องมาแบบนับหนึ่งนับศูนย์ตั้งแต่ศูนย์เป็นต้นไปเลยค่ะต้องมานับหนึ่งใหม่เลยเพราะว่าการที่มาอยู่เมืองนอกนี่ค่ะบ่แม่นว่ามาฮอดเมืองนอกแล้วจะได้ทำงานเลยเด้จ้ะเพราะว่าหยัง เฮาต้องมาอัน ยื่นเอกสารแต่งงานเฮาต้องมาจัดการหลายๆสิ่งหลายอย่างกว่าจะทุกอย่างจะเรียบร้อยกว่าจะได้ใบกรีนขอกกรีนคาร์ดกว่าแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องทำตามขั้นตอน มันต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าๆด้วยค่ะ ถึงจะแบบว่า เข้าลู่เข้าทางเขาถึงจะมีโอกาสได้ใบ กรีนคาร์ดหรือว่า ชีวิตที่แบบลงโต ปูนาถึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่กำลังจะเดินทางมาต่างประเทศนะคะ พยายามนะคะ พยายามหาวิชาชีพติดตัวมาด้วยนะคะ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยมาอยู่อเมริกาเนี่ยยกตัวอย่างในอเมริกาเนี่ยการมาอยู่อเมริกาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรามาถึงเราจะได้ทำงานเลยไม่ได้นะคะ เราต้องกว่าเราจะแบบว่า มาปรับเข้ากับวัฒนธรรมเขาหรือว่าเข้ากับปรับเข้ากับสังคม หรือว่าการที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาเนี่ยเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่การที่เราได้บางคนได้K1 วีซ่ามาเนี่ยกว่าจะมาทำเรื่องแต่งงานเนี่ยมันกว่าจะได้เอกได้วีซ่ามาไม่ใช่วีซ่าได้กว่าจะได้กรีนคาร์ดมาเนี่ยมันต้องทำตามขั้นตอน มันต้องใช้เวลานานแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เวลาอยู่บ้านซื่อๆนี่มันจะเหงาได้จ้ะเพราะว่าอย่างเพราะว่าเราไม่มีอะไรทำถ้าปูน่าจะอยากจะแนะนำพยายามอยู่เมืองไทยนะขับรถให้เป็นแล้วก็เอาใบขับขี่สากลมาด้วย เพราะว่าถ้าเราอยู่มาอยู่ที่นี่ช่วงที่เรารอกรีนคาร์ดเนี่ยเราจะได้ออกไปขับรถไปช้อปปิ้งเวลาสามีไปทำงานหรือว่าหาอะไรทำก็ได้หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะทำเกี่ยวกับอะไรออนไลน์เนี่ยพยายามศึกษามาจากเมืองไทยด้วย โดยเฉพาะการทำ YouTube นี่นะคะ การทำ YouTube นี่มันก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เวลาเรามาอยู่ที่นี่เราจะได้พูดคุยเราจะได้นำเสนอการมาอยู่อเมริกาการใช้ชีวิตในอเมริกาก่อนจะได้มาแต่งงานอเมริกามาได้วีซ่า K1 มาแล้วมาอยู่อเมริกาเราต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไง ขั้นตอนยังไงกว่าจะเราได้วีซ่าเราก็พยายามถ่ายทอดสิ่งที่เรามาอยู่ในอเมริกานะแชร์ให้เพื่อนๆฟัง มันจะทำให้เราไม่เหงา ทุกนาทีทุกเวลามันมีค่า เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเรามีช่องทีวีเป็นของตัวเอง ฉะนั้นอย่ามาปล่อยให้ตัวเองนั่งเหงาอยู่บ้านแล้วกลายเป็นโรคซึมเศร้านะคะ พยายามหาวิชาชีพมาจากเมืองไทย ติดตัวมากับเรา เรียนรู้แนวทางในการที่เราช่วงที่เรามาใช้ชีวิตอยู่อเมริกาก่อนที่เราจะได้กรีนคาร์ดเนี่ยมันจะทำให้เรามี ความ ไม่เหงา มันจะทำให้เรามีโลกกว้างขึ้น มันจะทำให้เราไม่มี ฟุ้งซ่าน ว่างั้นเถอะ ตามที่บอกเรียนขับรถพยายามขับรถให้เป็นมาจากเมืองไทยจ้ะแล้วก็ ใบขับขี่สากลน่ะถ้ามีได้ทำมาเลย แล้วก็หาวิชาชีพติดตัวมาจากเมืองไทย ไม่ว่าวิชาชีพอะไรที่แบบว่าโลกออนไลน์การขายของก็ตามพยายามศึกษา และที่ดีที่สุดนะการทำช่อง YouTube นี่มันก็ดีอีกอย่าง เพราะว่าทุกคอนเทนต์เนี่ยคุณนั่งอยู่เฉยๆ คุณก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ แชร์ให้เพื่อนๆฟังการมาใช้ชีวิตอยู่อเมริกานี่เป็นยังไง อย่ามาใช้เวลาช่วงที่มารอกรีนคาร์ดเนี่ยเสียโดยเปล่าประโยชน์ ฉะนั้น ปูนาถึงอยากจะแนะนำนะคะ คนที่จะมาอยู่อเมริกานี่นะคะ พยายามศึกษาเรียนรู้หาวิชาชีพติดตัวมาจากเมืองไทย เพื่อจะมาใช้ในช่วงที่เรารอกรีนคาร์ดเพราะว่ามันใช้เวลาเป็นปีเลยนะ บางคนปีกว่านะคะ แล้วบางคนนะมันจะเกิดอาการแบบเหงา เพราะเราไม่ได้ไปไหน ถ้าเราขับรถเป็นนะ เราก็ยังได้ขับรถขับราออกไปช้อปปิ้งได้นะคะ เพราะบางคนน่ะสามีก็ยังดีหน่อย สามีพาไปออกไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่แต่บางคนน่ะไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวเพราะสามีต้องทำงาน เพราะว่าแต่ละคนการมาแต่ละคนเนี่ยแต่ละเคสเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่ละเคสเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราอย่ามา แบบตัวเปล่าหาวิชาติดตัวมาจากเมืองไทย แล้วก็ จะมา เปรียบเทียบกับปูนาบ่ได้เด้จ้ะเพราะว่าปูนานั้นปูนาเคยผ่านชีวิตแบบนั้นมาแล้ว เคยผ่าน นับหนึ่งมาแล้ว ฉะนั้นปูนาจะมาแบบว่า เออทำไมปูนาพี่ปูนาบ่เหงาบ่จ้ามันอยู่บ้านซื่อปูนาบ่เหงาเพราะว่าปูนาผ่านชีวิตอันนั้นมาแล้ว ปูนาไม่ต้องมาคิดว่าวางแผนว่าอนาคตปูนาจะต้องมาทำงานอะไรถึงจะมาเก็บเงินเก็บทองสร้างชีวิตสร้างครอบครัวปูนาผ่านจุดนั้นมาแล้ว ฉะนั้นปูนาจะบ่มี สิ่งนี้มาทำให้ปูนาคิดแล้วก็ เฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์ฉะนั้นปูนาจึงอยากจะแนะนำคนที่จะเข้ามาอเมริกามาอยู่อเมริกานี่นะช่วงที่แบบว่าจะมาใช้ชีวิตในอเมริกาใช้เดินทางมาแบบ K1 วีซ่าเนี่ยพยายามนะพยายามหาวิชาชีพติดตัวมาจากเมืองไทย เรียนอะไรก็ได้เรียนพวกทำขนมอะไรก็ได้ พวก อะไรก็ได้ที่สามารถเรียนที่เมืองไทยแล้วเราก็เอานำมาใช้ที่นี่ได้ช่วงที่เรา รอกรีนคาร์ดนะเพราะมันจะทำให้คุณเป็นโรคซึมเศร้าได้นะคะ มันจะทำให้คุณ เป็นคนเครียดเป็นคนที่ไม่มีสังคมนะ แล้วก็พยายามศึกษาการทำช่อง YouTube ใครทำไม่เป็นก็พยายามศึกษาค่ะบอกการทำช่อง YouTube เนี่ยมันทำให้เรารู้จัก คนมากขึ้น มันจะทำให้เราไม่เหงานะปูนาเป็นอะไรที่แบบคิดถูกมากที่เปิดช่อง YouTube เนี่ยเพื่อ มันเป็นทำให้เราได้รู้จักคนทั่วโลกเลย แล้วมันจะทำให้เราแบบ ได้เรียนรู้จาก โลกออนไลน์เยอะมาก เอาเราดูคนโน้นคนนี้เราก็เอานำชีวิตที่สิ่งที่ดีเราก็มาปรับใช้กับชีวิตเรา สิ่งไหนไม่ดีเราก็ไม่รับมา มันทำให้เราบางครั้งมันทำให้ตัวเรานั้นมีความ คิดได้หลายอย่างนะว่ามาปรับใช้ในชีวิตของเรานะ ปูนาก็อยากจะแนะนำนะคะ นะติดตัวมาหาวิชาความรู้ติดตัวมาจากเมืองไทย เพื่อตัวเองจะได้มาอยู่อเมริกาแล้วจะเอามาใช้ได้เกิดประโยชน์นะคะ จะไม่ได้ต้องมา ใช้เวลาที่รอกรีนคาร์ดเปล่าเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ แล้วก็มันจะทำให้ตัวเองเครียด แล้วก็ เป็นคนที่แบบ โรคซึมเศร้าไปได้ บางคนกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปก็มีนะ เพราะว่า มัน บางครั้งนะ มาอยู่ด้วยกันแฟนเขาอาจจะแบบว่าทำงานหนักไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันมีการทะเลาะกันอันนี้มันก็มีเยอะนะคะ ฉะนั้นนะคะหาอะไร ที่ทำแล้วมันจะทำให้เราไม่ซีเรียสทำให้เรา ได้เปิดกว้างได้พูดคุยกับผู้คน มันจะทำให้เราแบบ วันเวลาที่เรารอมันจะได้ผ่านไปเร็วๆนะคะ ปูนาก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูนาด้วยนะ เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี